กว่า ห้าสิบ ปีกับการส่งเสริมผลงานคุณภาพสร้างสรรค์ในวงการบันเทิงไทย ทั้งศิลปิน ดารานักแสดง รายการโทรทัศน์ ละคร ข่าว นิตยสาร หนังสือพิมพ์ สื่อสร้างสรรค์อีกมากมาย และยังคงสานต่อปณิธานที่มุ่งมั่นให้วงการบันเทิงไทยมีคุณภาพมาตรฐาน เพื่อนำผลงานเผยแพร่สู่ประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยนายชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
White Orchid River Cruise เรือสำราญล่องแม่น้ำเจ้าพระยา สามชั้น สามบรรยากาศให้เลือก นั่งทั้งห้องแอร์และดาดฟ้า อิ่มอร่อยกับเมนูหลากหลาย พร้อมอาหารซีฟู้ดและเครื่องดื่ม ชา กาแฟ เบียร์สด โดยมีดนตรีและเสียงเพลงจากนักร้องมาขับกล่อม สัมผัสบรรยากาศยามเย็นในรอบซันเซ็ต ชมพระอาทิตย์ตกดิน พร้อมวิวทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เช่น วัดอรุณ วัดพระแก้ว วัดกัลยา วัดระฆัง ไอคอนสยาม สะพานพุทธ และสะพานพระปิ่นเกล้า เปิดให้บริการทุกวันที่เอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์ ถนนเจริญกรุง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ในราคาโปรโมชั่น ท่านละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากปกติ สองพัน บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จองตั๋วหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ดับเบิลยู โอ อาร์ ซี
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์กับรายการ Asia Morning รายการสารคดีท่องเที่ยววาไรตี้ ที่จะพาท่านไปท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ สำหรับในสัปดาห์นี้ ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปที่อุทยานสวนพุทธธรรม จิ่วหัวซานในมณฑลอานฮุยประเทศจีน ไปสักการะพระพุทธรูปหยก และพระพุทธรูปทองคำโพธิสัตว์ตี้จ้างหวาง ซึ่งเป็นองค์พระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ สาธารณรัฐประชาชนจีนยังคงมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย สัปดาห์นี้เราจะพาท่านมาชม อุทยานสวนพุทธธรรมจิ่วหัวซาน หนึ่งในสี่พุทธคีรีของประเทศจีน ซึ่งตั้งอยู่ในเขตฉือโจว มณฑลอานฮุย เมืองแห่งนี้จะผูกพันกับเลขเก้า ซึ่งถือเป็นเลขนำโชค ขนาดเสาไฟฟ้ายังมีรูปดอกบัวเก้ากลีบอยู่บนยอดเสา เพราะเขาจิ่วหัวซานที่มีชื่อเสียงมีเก้ายอด มีเก้าสิบเก้าวัด ธุรกิจที่นี่จะหนักไปทางค้าขายเครื่องบูชา มีธูปเทียนและดอกบัวเป็นหลัก ถือเป็นเมืองพุทธศาสนาที่ชาวพุทธจากทั่วโลกนิยมมาเยือน คณะเราได้รับการอำนวยความสะดวกจากไกด์สาวจีน นามเสี่ยวโหลว มาคอยอธิบายถึงประวัติความเป็นมาของอุทยานจิ่วหัวซาน และมีไกด์สาวชาวไทยชื่อมิ้นเป็นล่ามคอยแปลค่ะ
ห้านาทีนะคะก็จะถึง จิ่วหัวซานที่เราจะไป ที่นั่น มีสองสถานที่ที่เราจะเข้าไปสถานที่แรกคือ
ภูเขา
ที่เป็นห้องเขาเรียกห้อง ซิตี้จำลองนะคะข้างในตอนแรกเข้าไปห้องโถงก็จะเห็นเป็น หนังสือคัมภีร์ที่อยู่ตรงพื้นนะคะเป็นคำสอนของพระพุทธศาสนาพอเดินเข้าไปด้านล่างจะเห็นเป็นพระพุทธรูปของตี้จ้างหวังแต่ว่าเป็นประดิษฐานเป็นองค์หยกขาวทั้งรูปและข้างในก็จะเป็น เป็นพระอรหันต์ที่เป็นเกี่ยวกับนักสัตว์ต่างๆ ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาเจ้าคุณค่ะแล้วส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สูง เก้าสิบเก้า เมตร พระที่สร้างขึ้นนะคะ เก้าสิบเก้า เมตรใช้เวลา ยี่สิบ กว่าปีเพราะอะไรที่ที่สร้างนานเพราะว่าเขาใช้แผ่นทองคำอะค่ะเป็นสี่เหลี่ยมใช้แปะแปะขึ้นไป ขึ้นไปสามารถขออธิษฐานต้องวนสามสามรอบขององค์
โอ้ป้าป้าหยุดป้าโอ้
สามสามเอ่อสามรอบขององค์ของพระพุทธ
ไม่ใช่ป้าแล้วสวยด้วย
รูปนะคะแล้วก็อธิษฐานได้หนึ่งข้อแล้วก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ใครที่ได้มาจิ่วหวงซาจิ่วหวงซานแล้วครั้งหนึ่งเขาว่าว่าจะได้มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
เราเดินทางมาถึงสวนพุทธธรรมจิ่วหัวซาน ซึ่งมีพื้นที่กว่า หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น ตารางเมตร ใช้ทุนในการสร้าง หนึ่งพันหกร้อย ล้านหยวน สถานที่ด้านหน้าจะเป็นรูปสัญลักษณ์มือพนมแบบดอกบัว เมื่อเดินเข้าไปจะมีสะพานข้ามบุญและจัดเป็นสวนอุทยานอย่างสวยงาม จะมีซุ้มประตูเพื่อให้ลอดผ่านไป จนกระทั่งมาถึงสระน้ำขนาดใหญ่ เอาไว้ทำบุญปล่อยปลาคาร์ฟ ก่อนที่จะเดินเข้าไปสู่ห้องพิพิธภัณฑ์ ซึ่งจัดแสดงทางพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า
哎，你好，我们呢现在呢所看到的呢是这边的五通桥。五通桥从最左边来看的话呢，它呢是宿命通。再往前走，第二座桥呢是神足通，第三座桥有我们身后的桥呢为呢八心通啊。最后呢这边两座桥呢是为天眼通。
ค่ะอันนี้นะคะสะพานมีห้าสะพานสะพานแรกเราสามารถถ้าเราข้ามไปสะพานแรกเราจะเห็นเอ่อ เมื่อก่อนอดีตของเราสะพานที่สองหมายถึงว่าเท้าเราอะค่ะจะใหญ่ขึ้นเวลาข้ามสะพานสะพานที่สามเราข้ามไปเราจะได้ยินเสียงว่าคนอื่นในใจคิดถึงเรายังไง สะพานที่สี่เราจะมองเห็นไม่ว่าจะไกลเป็นพันกิโล หมื่นกิโลเราก็จะมองเห็นส่วนสะพานสุดท้ายไม่ว่าจะไกลแค่ไหนเราก็จะได้ยินเสียงของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นพันหนึ่งพันหนึ่งหมื่นกิโลก็ตามค่ะส่วนด้านหลังนะคะเป็นประตูทางเข้าค่ะอันนี้เหมือนกับหมวกฮ่องเต้เขาว่ากันว่าการที่ ข้ามประตูอันนี้จะโชคดีค่ะ ตรงนี้เป็นมิวเซียมนะคะด้านในก็จะเป็น สลักคำสอนของ ตี้จ้างหวงนะคะแล้วเข้าไปด้านล่างจะเป็น พระพุทธรูปของตี้จ้างหวงนะคะประดิษฐานอยู่ที่เป็นหยกสีขาวนะคะ ก่อนเข้าต้องเปลี่ยนเป็นใส่รองเท้านะคะเขาจะมีรองเท้าให้เป็นอย่างนี้นะคะ
สวมไป
สวมทับเข้าไปได้เลยค่ะ
哎，我们这边呢称之为大院文化园，然后呢这边呢是门票费用呢是一百八十元啊，我们整个园区呢，然后在一起。
อืม
ค่ะราคาค่าเข้านะคะ ราคาค่าเข้าหนึ่งร้อยแปดสิบหยวนสามารถเยี่ยมชมได้ทั้งหมดของจิ่วหัวซานที่นี่นะคะด้านมิวเซียมแล้วก็ด้านหลังที่เป็นพระพุทธรูปทองเหลืองค่ะ ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบหยวนค่ะ
ภายในจัดแสดงคำสวดมนต์เป็นตัวอักษรจีนอยู่ในบ่อน้ำที่ไหลล้นตลอดเวลา สามารถมองเห็นองค์พระพุทธรูปทองเหลืองที่อยู่ด้านนอกผ่านช่องหน้าต่างค่ะ
ค่ะหมายความว่าอันนี้นะคะเป็นบ่อน้ำที่หมายถึงว่า เรามองตรงไปจะเห็นว่าพระพุทธรูปทองเหลืองตี้จ้างหวังตรงข้ามหมายถึงว่าการที่มีบทสวดมนต์ตรงนี้หมายถึงว่าเหมือนกับ ตี้จ้างหวังนะคะองค์พระอรหันต์ได้สวดมนต์ให้เราตลอดเวลาน้ำไหลคือว่าการที่ท่านสวดมนต์ตลอดเวลาให้เราให้อวยพรให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
มีเขาจิ่วหัวซานจำลองเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพื้นที่เขา และเมื่อเดินขึ้นบันไดไปไม่กี่ขั้น จะมีพระพุทธรูปแกะสลักองค์ต่างๆ ที่ตี้จ้างหวางเคารพนับถือก่อนที่จะออกบวช
来，我们这边啊，首先呢，这边我们看到的是它这边的第一幅图，四幅图呢所表达出来的呢都是一个意思。也讲到呢，地藏王菩萨呢，他是从韩国来到九华山，在这边呢修行呢，首先来到的是农家啊，普度众生的意思，最终呢，以到最后一步，成就了现在他的地藏菩萨道场。也就是现在的整个九华山都是归地藏菩萨所有的，所以我们所看到的这一幅图呢，也就是这样的一个意思。
อ่าอันนี้นะคะเอ่อเริ่มแรกนะคะตี้จ้างหวางนะคะเขาเป็นกษัตริย์อยู่ที่เกาหลีนะคะเอ่อเดิมเริ่มแรกเขามีความเชื่อเอ่อในเอ่อองค์พระพุทธศาสนา องค์แรกองค์ที่สององค์สามจนมาถึงองค์สุดท้ายที่เขาเดินทางมาถึงจิ่วหัวซานคือองค์สุดท้ายคือองค์นี้นะคะ จึงทำให้เขาเปลี่ยนแปลงในการออกบวชแล้วก็กลายเป็นพระอรหันต์ในที่สุดค่ะ
ส่วนห้องชั้นใต้ดินมีพระพุทธรูปหยกขาวในแบบจีนเหมือนพระถังซัมจั๋ง เป็นพระพุทธรูปหยกขาวน้ำหนักถึง สี่สิบสี่ ตัน บนศีรษะองค์พระพุทธรูปจะมีแสงไฟที่เปลี่ยนสีสันตลอดเวลา
ค่ะ อันนี้เป็นอ่าอีกรูปหนึ่งของตี้จ้างหวางนะคะ พระอรหันต์ที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่ ทั้งองค์ทั้งหมดเป็นทำจากหยกขาวนะคะ ชันเตียชันเตียหมูใช่ป่ะ
三点一八。
อ่าสามเมตรอ่าสามจุดหนึ่งแปดเมตรนะคะ อันนี้แล้วดอกบัวเนี่ยก็หมายถึงว่าผู้ที่มาสักการะที่นี่นะคะ จะเป็นอ่าให้ครอบครัวมีความสุขโชคดี แล้วก็ปลอดภัยในทุกๆวันนะคะ เป็นคำอธิษฐานค่ะ
ติดติดกันเป็นห้องจัดแสดงรูปแกะสลักพระอรหันต์ประจำนักษัตรต่างๆค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นพระอรหันต์สำหรับปีนักษัตรต่างๆนะคะ จะเริ่มจากปีชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแมว วอก ละกา จอกุล ทั้งหมดคือเป็นพระอรหันต์ประจำนักษัตรต่างๆค่ะ
เราออกมาเพื่อนั่งรถกอล์ฟมุ่งหน้าขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปกสิติคันโพธิสัตว์ หรือองค์ตี้จ้างหวาง ซึ่งประดิษฐานอยู่กลางแจ้งด้านบน พระพุทธรูปกสิติคันโพธิสัตว์ เป็นพระพุทธรูปปางยืนบนฐานดอกบัว ตั้งเด่นสง่าเหลืองอร่าม ความสูงขององค์พระพุทธรูปนี้สูงถึง เก้าสิบเก้า เมตร ซึ่งตรงกับอายุตอนมรณภาพขององค์ตี้จ้างหวางนั่นเอง ภายในองค์ตี้จ้างหวางแบ่งออกเป็น สิบสอง ชั้น ซึ่งด้านในได้จัดเก็บอัฐิและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ บันไดขึ้นไปถึงฐานพระพุทธรูปมีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสาม ชั้น ชั้นบนสุดสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์รอบทิศทางได้อย่างสวยงาม
那我们现在呢看到的这尊大佛呢，它是在零四年，就是九四年的时候发愿所建立起来的。整个园区是建了二十年才完成的。后面的这个呢，单独的佛像呢，它是在原有的地主上面建立起来的，用了七年的时间。总共呢，佛身是用一千二百吨高仿金铜所制成，脸部呢是六十五斤黄金，所以现在呢是整个世界上最高的一尊露天的地藏王菩萨圣像。
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นพระพุทธรูปทองเหลืองนะคะ ใช้เวลาการสร้างใช้เวลาเจ็ดปีนะคะ อันนี้สูงที่สุดแล้วเอ่อในโลกนะคะ เป็นพระพุทธรูปเอ่อของตี้จ้างหวางนะคะ
มีเรื่องเล่ากันว่า พระกสิติคันโพธิสัตว์องค์นี้ ในอดีตเคยเป็นเจ้าชายตี้จ้างหวางจากเมืองซินหลอประเทศเกาหลี โหรในราชสำนักเกาหลีเคยทำนายทายทักเกี่ยวกับคุณลักษณะของเจ้าชายองค์นี้ ว่าความละม้ายคล้ายเจ้าชายสิทธัตถะ คือถ้าขึ้นครองราชย์จะกลายเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของโลก แต่ถ้าหากออกบวชจะสามารถตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้ ด้วยการทำนายทายทัก ทำให้เจ้าชายตี้จ้างหวางแห่งเกาหลี เลือกที่จะบวชเป็นพระออกเดินทางแสวงหาสัจธรรมตามรอยพระพุทธเจ้า จนเดินทางเข้ามาสู่ประเทศจีน เห็นความสงบร่มเย็นของเขาจิ่วหัวซาน ถึงปักหลักปฏิบัติธรรมจนสำเร็จในการบำเพ็ญเพียรได้เป็นพระอรหันต์ มีชื่อว่ากสิติคันโพธิสัตว์ เสียดายเรามีเวลาน้อยมากเพียงวันเดียว ไม่สามารถไปอีกหลายแห่งในจิ่วหัวซาน ซึ่งยังมีวัดที่อยู่บนยอดเขา มีพระโพธิสัตว์ที่มรณภาพ แต่ร่างไม่เน่าเปื่อยถูกปิดด้วยทองคำเปลวทั้งตัว แต่ไม่มีโอกาสขึ้นไปกราบไหว้ วันนี้แม้อากาศจะมืดครึ้มบ้าง แต่ทีมงานปฏิบัติภารกิจผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้วยบารมีของพระโพธิสัตว์ เราอำลาจิ่วหัวซาน เดินทางกลับไปยังถุนซีหวงซาน เตรียมตัวบินกลับไทยในค่ำคืนนี้ ขอขอบคุณบริษัท weekendtour แอนด์ Cargo Service ที่นำพวกเรามาถ่ายทำ ได้ทั้งประสบการณ์ ได้ทั้งบุญ และได้พบเห็นสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ในแดนมังกร ยังมีสิ่งที่ท้าทายให้เราได้ไปสัมผัสอีกมากมายบนแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลของประเทศจีนแห่งนี้ค่ะ
วันนี้รายการ Asia Morning จะพาไปล่องเรือดินเนอร์ที่เอเชียทิกถนนเจริญกรุงกับ White Orchid River Cruise เรือสำราญล่องแม่น้ำเจ้าพระยา สามชั้น สามบรรยากาศ ชั้น หนึ่ง และชั้น สอง เป็นห้องแอร์ ส่วนชั้น สาม เป็นดาดฟ้า บรรยากาศลมเย็นธรรมชาติ อิ่มอร่อยกับเมนูหลากหลาย พร้อมอาหารซีฟู้ดและเครื่องดื่ม ชากาแฟเบียร์สด โดยมีดนตรีและเสียงเพลงจากนักร้องมาขับกล่อม สัมผัสบรรยากาศยามเย็นในรอบ sunset ชมพระอาทิตย์ตกดิน และแสง twilight พร้อมวิวทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ว่าจะเป็นวัดอรุณ วัดพระแก้ว วัดกัลยา วัดระฆัง ไอคอนสยาม สะพานพุทธ และสะพานพระปิ่นเกล้า White Orchid River Cruise เปิดให้บริการทุกวันที่เอเชียทิก เดอะริเวอร์ฟรอนต์ ถนนเจริญกรุง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีในราคาโปรโมชั่น ท่านละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากปกติ สองพัน บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จองตั๋วหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ดับเบิลยู โอ อาร์ ซี นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย นายชาตรีศรียาภัย และนายชยุทธเมธาวิชิตชัย ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคม ร่วมแสดงความยินดีกับคุณเปรมิกาศรีชวาลา ในโอกาสเปิด อี เค เอ็ม หก ศูนย์รวมอาหารเครื่องดื่มซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อสุขภาพ สไตล์ plant-based และกิจกรรมสำหรับทุกท่านในครอบครัว แห่งแรกแบบครบวงจร พร้อมพื้นที่สวนหย่อมพักผ่อนหน้าโครงการที่น่าสนใจ เพื่อผู้ที่รักสุขภาพทุกเพศทุกวัย อี เค เอ็ม หก เปิดแล้ววันนี้ ณ เอกมัยซอย หก ด้านหลังบิ๊กซีเอกมัยกรุงเทพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสนใจเช่าพื้นที่ ติดต่อได้ที่คุณฝน โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หก หก สอง เก้า สาม หก
ต้องขอแสดงความยินดีนะครับที่มีเปิดโครงการ อาหารที่มังสวิรัติที่มันเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเราเพราะทุกวันนี้เนี่ย การกินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ อาหารเนี่ยเป็นหลักนะครับอาหารมังสวิรัตินี่เป็นอาหารที่ดีแล้วมีทั้งอินเดียมีทั้งหลายชาติเลยนะฮะก็ยินดีมากครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ ครับครับก็ก็ขอเชิญนะฮะพวกประชาชนทุกคนนะครับเข้ามาร่วมรับประทานอาหารที่นี่นะครับมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพจริงๆนะฮะมังสวิรัติแล้วมันมีหลากหลายรูปแบบสำเร็จรูปนะฮะเอ่อดูแล้วมันน่าทานนะครับแล้วเพื่อสุขภาพมันก็อย่างว่านะครับประเทศชาติมันต้องเดินด้วยด้วยด้วยกำลังท้องนะฮะแล้วประชาชนที่มาทานเนี่ยมันก็จะได้แข็งแรงสุขภาพก็ดีนะครับครับขอบคุณมากครับ
ก็ของเรานอกจากว่าจะเน้นเรื่อง plant based แล้วนะคะ เราก็จะเน้นเป็นอาหารเอ่อสุขภาพ แล้วก็เน้นเรื่องบรรยากาศว่าอยากให้ชาวกรุงเทพหรือทุกคนที่ได้มาพัก
ครับครับครับ
เอ่อเยี่ยมชมสถานที่ได้มาเอ่อใกล้กับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติค่ะ
ครับ อ่าอ่า อ่าเป็นเป็นแบบสวนนะฮะครับ
แล้ว ค่ะ แล้วก็เรามีนอกจากร้านอาหารเราก็จะมีเป็นเอ่อ grocery นะคะซึ่งจะหาขายเอ่อวัสดุในการทำอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ
อืม อาหารมีหลากหลายเหลือเกินนะฮะ
ค่ะแล้วก็มีเวิร์กช็อปด้วยค่ะ
มันมี ครับครับ
อยากให้มาลองค่ะแล้วก็มาดูบรรยากาศที่เราจะจัดเอ่อในแต่ละเดือนทุกครั้งที่มาก็จะมีอะไรใหม่ๆเรื่อยๆค่ะแล้วก็มีเอ่อบรรยากาศที่เอ่อน่ามาน่าทานได้พักผ่อนค่ะ
อ่าเห็นเห็นเห็นคนแขกอะไรต่างๆก็มานั่งพักสวนอะไรต่างๆนะครับมันก็บรรยากาศดีนะครับ
ค่ะ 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 ก็คือณตอนนี้เราก็จะมีเป็นสวนนะคะ ซึ่งเราสถานที่ของเราเนี่ยเป็น pet friendly ก็คือนำสัตว์เลี้ยงมาได้นะคะ
อืม
เรามีเป็นเอ่อสถานที่สำหรับเด็กนะคะ มีคลาสให้เด็ก
ครับ
มีคลาสให้ผู้ใหญ่ แล้วก็มีเป็นเอ่อคลาสโยคะนะคะ เราจะมีจัดอีเวนต์ด้วยนะคะ
เป็นสวนนะครับอืม
ใช่ค่ะแล้วก็มีร้านอาหาร มีเอ่อร้านขายเอ่อวัสดุทำอาหารด้วยค่ะ แล้วก็มีเป็นเวิร์กช็อปในการทำอาหารด้วย ก็ขอเชิญมานะคะ เราอยู่ตรงเอ่อเอกมัยซอย หก นะคะ สถานที่ชื่อว่า อี เค เอ็ม หก ค่ะ หรือว่า Every Kind Moment at เอกมัย หก นะคะเอ่อตอนนี้เรายังมีพื้นที่ปล่อยว่างให้เช่านะคะ ยังไงถ้าสนใจเนี่ยติดต่อมาที่ อี เค เอ็ม หก underscore บี เค เค นะคะ at อี เค เอ็ม หก ค่ะ หรือจะถ้าสะดวกโทรมาก็ได้นะคะเอ่อศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ ห้าหกหก สองเก้าสามหก ค่ะ
As the world enters a new era, a new chapter of tourism has begun. Thailand presents amazing new chapters. Thailand has it all from A to Z. Awaken your senses. Start a new chapter to awaken your senses and feel more alive. Beyond expectation. Start new experiences that go beyond every expectation. Craft your imagination. Start new excitement that inspires anywhere, anytime. New expressions of romance. Start a new chapter in life, more romantic than words can describe.
Overjoyed with excitement, start a joyful new day where your heart beats to the new rhythms. Pump your heart with flames of passion. Start a new memory that ignites flames of unforgettable passion. Reconnect with nature. Start a new rhythm that reconnects and refreshes your soul with nature. Submerge yourself in local culture. Start new laughter that echoes loudly through local community-based tourism. Experience new chapters of Thailand. Visit Thailand Year twenty twenty-two. Amazing new chapters. Amazing Thailand.
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ ไปย้อนวันชื่นคืนสุข ไปให้มันสนุก คืนความสุขแค่หัวใจ ไปโตลมหนาวนับดาวด้วยกัน ไปคุยกับสายน้ำสายลมสักวัน แล้วแบกความสุขกลับบ้านกันไหม มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่า Asia Morning Tube หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือทาง Facebook Fanpage ชื่อ Asia Morning และอย่าลืมติดตามชมรายการ Asia Morning ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับในสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ